เหรียญเจ้าสัวสองหน้าวัดท่าเสา จังหวัดสมุทรสาคร ถือเป็นเหรียญเจ้าสัว ที่ทำสองหน้ารุ่นแรกของวัดท่าเสา นะครับ จำนวนการสร้าง 1 เจ้าสัวสองหน้าเนื้อทองคำสร้าง 99 องค์นะครับ มีโค้ดและหมายเลขกำกับนะครับ เหรียญเจ้าสัวสองหน้าชุดกรรมการนี้จะทำเป็นเซตขึ้นมาประกอบด้วยเนื้อเงิน เนื้อเมฆพัดเนื้อสำริดผสมชนวนนะครับ จะอยู่ในเซตกรรมการสร้าง 999 ชุดนะครับ มีโค้ดและหมายเลขกำกับ 3 เจ้าสัวจะทำเป็นหน้าเดียวนะครับทำเป็นหน้าเดียวเนื้อสำริดผสมชนวนแบบช่อนะครับ ทำ56 ช่อ ช่อละ 9 องค์นะครับ มีโค้ดและหมายเลขกำกับ 4 เหรียญเจ้าสัวหน้าเดียว เนื้อขี้นกเขาเป้า หลังฝังผงจินดามณีนะครับ มีโค้ดและหมายเลขกำกับ 5 เหรียญเจ้าสัวหน้าเดียว เนื้อแร่ศักดิ์สิทธิ์ผสมขี้นกเขาเป้า หลังฝังผงจินดามณีนะครับ หลังฝังผงยาจินดามณี 6 ก็จะมีเหรียญเจ้าสัวหน้าเดียว เนื้อสำริดผสมชนวน ฝังผงยาจินดามณี มีโค้ดและหมายเลขกำกับนะครับ ที่นำมา ให้ชมกันนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวสองหน้า อยู่ในชุดกรรมการสร้าง 999 ชุด มีโค้ดและหมายเลขกำกับ เท่ากับจำนวนการสร้าง โค้ดจะเป็นภาษาจีนนะครับ แปลว่าก็คือพิมพ์ว่าเจ้าสัวนะครับ ภาษาจีนแปลเป็นไทยว่าเจ้าสัว เราพูดถึงเหรียญเจ้าสัวสองหน้ากันก่อนนะครับ เพราะว่าจะมีการสร้าง มีดและประคำโทนปราบพงษาอยู่ในพิธีนี้ด้วยนะครับ แต่เราจะพูดถึงเหรียญเจ้าสัวสองหน้ากันก่อน เจ้าสัวเหรียญเจ้าสัวสองหน้ารุ่นแรกวัดท่าเสาเททองหล่อที่วัดกลางบางแก้ววันที่ 5 ธันวาคมปี 2555 นะครับ พร้อมกันกับพิธีพุทธาภิเษกเหรียญเจ้าสัวรุ่นที่ 3 ของวัดกลางบางแก้วนะครับชนวนหล่อ อลังการมากมายนะครับ สุดพิเศษหลวงปู่บุญช่วยนะครับเจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้วนำชนวนเก่าของหลวงปู่บุญเป็นมวลสารนะครับ และท่านก็ยังเป็นประธานเททองด้วยนะครับ แล้วก็จะมีหลวงพ่อสัญญา หลวงพ่อสัญญาหรือหลวงพ่อคงวัดกลางบางแก้ว ท่านก็เป็นศิษย์หลวงปู่เพิ่ม เป็นหลานของหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้ว ท่านก็นำชนวนเก่าของหลวงปู่บุญ และของหลวงปู่เพิ่มมาผสมมาเป็นมวลสารในพิธี ของเจ้าสัวสองหน้าด้วยนะครับ แล้วก็หลวงพ่อลำเจียกวัดท่าเสาท่านเป็นหลานของหลวงปู่บุญ ท่านก็ได้นำชนวนหลวงปู่บุญที่วัดท่าเสามาเป็นมวลสาร ถือว่าเป็นการรวมมวลสารของหลวงปู่บุญเยอะมากๆ ถือว่ามากที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีอาจารย์กิจจานำชนวนของสมเด็จสังฆราชแพร ทุกรุ่นนะครับมาร่วมเทเป็นมวลสาร แล้วก็จะมีชนวนมวลสารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับชนวนมวลสารของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะครับ แล้วก็จะมีชนวนที่ไม่ได้กล่าวถึงมากมายมาเป็นมวลสารถือว่าเยอะมากๆยิ่งใหญ่ มากๆนะครับ และก็จะมีชนวนพระกิ่งวัดดังๆถ้าเอ่ยนามก็รู้กันทั้งหมดนะครับแล้วก็ชนวนมวลสาร เยอะแยะมากมายโดยไม่ต้องกักแผ่นยันจากพระอาจารย์แถวหน้าของเมืองไทย อีกหลายๆคณาจารย์นะครับที่มาเป็นมวลสาร เกิดปาฏิหาริย์นะครับในพิธีเททองหล่อเจ้าสัวสองหน้าเนี่ยเกิดพระอาทิตย์ทรงกฎเป็นที่อัศจรรย์ยิ่งนะครับ เกิดปาฏิหาริย์พระอาทิตย์ทรงกฎนะครับและก็วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2556 เป็นวันตรุษจีนจัดพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ของเหรียญเจ้าสัวสองหน้าวัดท่าเสา เหรียญรุ่นนี้นะฮะสร้างสิ่งอัศจรรย์เหลือเชื่อนะครับไว้หลายอย่างไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ตอนปลุกเสกสายสิญจน์นี่ ไม่ไหม้ไฟนะครับถึง2 ครั้งหลวงพ่ออวยพรต้องเดินมาดูว่าไม่ไหม้ไฟจริงๆนะครับและเกิดเหตุการณ์หลวงปู่เท แห่งวัดยี่งอที่เป็นศิษย์ของหลวงปู่บุญที่ยังมีชีวิตอยู่รูปเดียวในช่วงนั้นมาร่วมปลุกเสกเหรียญเจ้าสัวสองหน้าให้ด้วยนะครับซึ่งไม่มีใครไปอาราธนาท่านเลยมีคนถามว่าท่านมาได้อย่างไรท่านก็ชี้ไปที่หลวงปู่บุญเหมือนบอกให้ท่านมาร่วมปลุกเสกและมีการนำไปให้พระเกจิสายภาคเหนือปลุกเสกเพิ่มให้อีกถึง 12 พระคณาจารย์เลยนะครับทางภาคเหนือถือว่าเป็นเหรียญพิธียิ่งใหญ่มวลสารสุดๆของมวลสารนะครับเกิดปาฏิหาริย์หลายอย่าง ก่อนพิธี และในพิธีปลุกเสกและหลังพิธีปลุกเสกนะครับถือเป็นเหรียญเจ้าสัวที่ใครอยากได้แน่ๆเพราะพุทธคุณหนุนนำส่งเสริมความร่ำรวยเป็นที่สุดนะครับ
ฝากกดติดตามช่องที่อยู่ด้านบน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ